สวัสดีครับ วันนี้พามาดูวิธีการ ก่อ เคาน์เตอร์ครัวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนะ ตรงนี้ก็เอา เหล็ก เจาะเหล็กนะครับ สอดเข้าไปนะครับ แล้วก็ก่อนะครับ ตรงนี้จะมีในส่วนของประตูนะครับ ประตูเปิด2ฝั่งนะครับ ซ้ายขวานะ แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นที่วาง เตาแก๊สและอ่าง ล้างจานนะครับ ตรงนี้ จะเป็นในส่วนของ ใส่เตานะครับ ในส่วนของ เตาแก๊สนะครับ เตาแก๊สก็จะเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะไม่ใส่ประตูนะครับ หรือหน้าต่างนะครับ ก็จะปล่อยโล่งเลยนะครับ ปล่อยโล่งเลยนะครับ มาอีกฝั่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ความสูงถ้าวัดจากพื้นนะครับ ความสูงเนี่ยถ้าวัดจากพื้น นะจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ขึ้นมาถึง ตรงนี้ครับ ให้ ได้ประมาณ 80 เซนนะครับ 80 เซนนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะพอดีนะครับ ไม่สูง เกินไปไม่ต่ำเกินไปนะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อิฐที่ใช้ก่อก็แล้วแต่นะครับ ความ ถนัดของช่างนะครับ อาจจะเป็น อิฐบล็อก อิฐแดงก็ได้นะครับ แล้วแต่ช่างนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูคลิปต่อไป นะครับ ว่าพอช่างทำเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ